พี่นา เข้าชมเท่าไหร่แปดสิบบาทอ่ะ เสียบโหนนั่นเลย เสียบเสร็จเดินเข้าไปเลย อ่า เสียบเลยแล้วก็เดินเข้าไปเลยค่ะ เดินเข้าไปเลย เดินไปเลย เสียบ อืม ตามป้ายสีเขียวนะคะพี่นา เดินตามป้ายสีเขียว ฮะ เดินตามป้ายสีเขียวนี้ได้เที่ยวทุกจุด ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ อ่า เดินเลยค่ะ อ่า ดูน้ำ น้ำก็เขียวใสไหม อ่า ดูน้ำ อืม ตามก็พาทุกคนมาเที่ยวถ้ำเศรษฐีนะคะ พี่นาเป็นไงบ้างพี่นา
อากาศสดชื่นสบาย
ดูอากาศดูอากาศนะสบายพี่
เออเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
เออเหมือนอยู่ต่างประเทศพี่มูลม่วนก่ะม่วนก่ะ
ม่วนเจ้า
อ๋อม่วนพี่ซีเป็นไงพ่อง
สบาย
เย็นสบายม่วนเนาะอ๋อ
หนาว
หนาว <laughs> หนาวกัน อ่า นี่ นี่ดู อ่า นี่จะเป็นเครื่องพ่นหมอกนะคะ นี่ดูทุกคนมา ตามมาดามมานะคะ ตามมาเลย อ่า เดี๋ยวเราจะไป
ระวังน้ำด้วย
มีมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่ง เจอกันอีกแล้ว <laughs> เจอกันอีกแล้ว <laughs> มีตากล้องไงประจำตำแหน่งด้วยนะ อ่า ไป นี่ออกจากถ้ำ ออกจากถ้ำ อ่า
ทำแล้วไปเป็นเศรษฐีแล้ว
อ่า โอเค เดี๋ยวก็จะเจอมุมถ่ายรูปตรงนี้อีกมุมหนึ่ง
เป็นเศรษฐีเลยสองล้าน
ฮะ ได้กี่ล้านนะพี่นะ
สิบสองล้านค่ะ
สิบสองล้าน โอเค เดี๋ยวมุมนี้ถ่ายรูปนะนั่ง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านในของแดนเทวดานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ดอกไม้กำลังเบ่งบานสวยงามมาก นี่ เอาพี่นามายืนตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ อ่า เดินไปเรื่อยๆ อ่า เดินไปเรื่อยๆ อ่า ตรงนี้ก็มี มีข้าวเกรียบปากหม้อ อ่า นี่มะนาวน้ำ ฤกษ์อัญชันกล้วยทอดก็อร่อยนี่ พี่นา วันนั้นมากินก็อร่อยกล้วยทอดเขา ขนมครกก็มีอ่าเห็นไหม
ดูแม่ค้าก็ยิ้ม
เห็นไหม
อืม
นี่
ชมกับข้าว
เนี่ย อร่อย นี่อร่อย
ทำเองทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ซื้อ มีทุกอย่างก็ซื้อแล้ว
ข้าวเกรียบปากหม้อเอากรอบๆนะ <laughs> เหมือนเย็นเหมือนเย็นโตเหมือนก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเย็นๆอ่ะ อ่า